สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับ วันนี้ประเด็นที่ผมจะนำเสนอเนี่ยเป็นเรื่องของโพลโดยส่วนใหญ่ถึง48%เนี่ยนะครับ มีความเห็นว่า ประชาชนสนับสนุนการรัฐประหารมากกว่าการเลือกตั้ง ท่านผู้ชมอาจจะตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะทำไมมันเกิดอะไรขึ้น ในตะวันตกเนี่ยเขาจะไม่ยอมรับการรัฐประหารเลย เพราะว่า โดยเฉพาะในกลุ่มสหภาพยุโรป ทำไมเขาไม่ยอมรับการรัฐประหารนะครับ ก็เพราะว่าเขาไม่อยากให้ทหารเข้ามาปกครองนะครับก็จึงต้องจำเป็นต้องต่อต้านซึ่งเป็นเรื่องปกติไหมคือเขาไม่ต่อต้านผิดปกตินะครับเพราะว่า กลุ่มที่ เป็น นักเคลื่อนไหว หรือว่ากลุ่มที่เข้าไปเป็นนักการเมืองในภายหลังเนี่ยนะครับก็เป็นพลเรือนฮะไม่ใช่เป็นทหารนะครับแต่ทีนี้ ประเด็นที่น่าสนใจคือทำไมประเทศไทย จึงเป็นประเทศเดียวในโลกมั้งนะที่สนับสนุนการรัฐประหาร นะครับสนับสนุนการรัฐประหาร แล้วก็ ในช่วงระหว่างนี้ นะ ทำไมสนับสนุนการรัฐประหาร น่าคิดนะจริงๆแล้วถ้าไปย้อนดูประวัติศาสตร์ไทยที่ผ่านมา ตลอดระยะเวลากว่า10 ปี เราเผชิญกับความวุ่นวาย จากนักการเมืองจากนักโกงเมืองการแย่งชิงอำนาจการทุจริตคอร์รัปชันเกิดขึ้นมากมายยาวนานมานับ10 ปี นะครับ แล้วก็ประชาชนโดยส่วนใหญ่เนี่ยเบื่อหน่ายฮะเบื่อหน่ายในสิ่งที่เกิดขึ้น พอเบื่อหน่ายกับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเบื่อหน่ายนักการเมืองก็มาเริ่มต้นแต่ปี2553เป็นต้นมานะครับเบื่อหน่ายนักการเมืองซึ่งตอนนั้นผม ก็ทำบทความหลายเขียนหลายอันเรื่องของประชาชนจะเบื่อหน่ายนักการเมือง ตอนนั้นใครก็คงไม่เชื่อมั้ง ว่าประชาชนจะเบื่อหน่ายนักการเมืองจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ปี2553เผากรุงเทพมหานครเป็นต้นมา ก็ความเบื่อหน่ายนักการเมืองเกิดขึ้นมากขึ้นมากขึ้นสะสมมากขึ้นมากขึ้น จนสุดท้าย กลายเป็นการออกมาชุมนุมประท้วง เกิดการปะทะกันมีคนได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตแล้วก็มาเรื่องของการรัฐประหารใครไม่เชื่อ <laughs> ใครไม่เชื่อบทความที่ผมเขียนเก่าๆเนี่ย มันจะกลายเป็นเรื่องจริง ใครไปเชื่อว่ามันจะเกิดการเผากรุงเทพอย่างที่ผมบอกใครไปเชื่อว่าจะมีการชุมนุมของประชาชนเป็น10 ล้านคนอย่างที่ผมว่า สิ่งเหล่านี้มันไม่น่าเชื่อ นะครับพอมันไม่น่าเชื่อแล้วเนี่ยนะครับ พอสิ่งที่เชื่อขึ้นมาคือความจริงเกิดขึ้นมาเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น นะครับ สิ่งนี้มันสะท้อนอะไรในสหรัฐอเมริกาถึง60%นะเรียกร้องให้มีการรัฐประหารก่อนการเลือกตั้งในช่วงที่บารักโอบามาดำรงตำแหน่งอยู่ นะครับคือความรู้สึกของความไม่สบายใจการลุกฮือขึ้นมาของประชาชนนะ ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยจนเกิดการชุมนุมประท้วงเกิดขึ้นถึงแม้ว่าจะมีการเลือกตั้งเนี่ย ก็คงเป็นตัวบอก เป็นสัญญาณบอกว่า บางทีการ มีนักการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องมากเกินไปหรือว่า ยึดประโยชน์ของตนเองพรรคพวกมากเกินไปทำให้คนประชาชน เขาเบื่อหน่ายแต่ประชาชนเขารู้ได้ไงเพราะว่าสื่อใหม่ New Media สิ่งใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นพอสิ่งใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นก็เลยทำให้คนเห็นว่า สิ่งเหล่านี้มันเขาไม่ยอมรับนะได้รับสื่อต่างๆรู้ว่าไม่ยอมรับพอไม่ยอมรับเสร็จเขาก็เลยเกิดการต่อต้าน นะครับทีนี้ประเด็นที่น่าสนใจอีกนะครับ ว่า ประเทศไทยเนี่ยเมื่อประชาชนจนถึงวันนี้ประชาชน สนับสนุน ให้รัฐบาลรัฐประหารบริหารต่อไป มากกว่าจะมาจากการเลือกตั้งแล้วอนาคตของประเทศไทยจะเป็นยังไงนะ ซึ่งผมเรียนท่านผู้ชมให้ทราบนะครับว่า อนาคตของชาติเนี่ยก็คงดำเนินเตือนไปนะครับ ส่วนใครที่ไปรับปากว่าเลือกตั้งก็ต้องรับผิดชอบเอง <laughs> รับผิดชอบเองเพราะว่าผมเรียนมาโดยตลอดว่าการเลือกตั้งคงไม่เกิดอีก5ปี10ปี15ปีตั้งแต่การรัฐประหารเมื่อวันที่22พฤษภาคม2557เป็นต้นมานะครับตอนนี้ก็จะ5ปีไปแล้ว4ปี3ปี4ปีก็ไม่มีหรอกไม่มีการเลือกตั้งหรอกส่วนใครจะคิดว่ามีการเลือกตั้งก็แล้วแต่แต่ผมคิดว่ามันคงไม่มี แล้วก็ผมไม่แปลกใจด้วยที่นักการเมืองกำลัง พยายามที่จะรวมกันนะในประเด็นต่างๆต่อต้านรัฐบาลทหารเพราะเป้าหมายของเขาคืออยากให้มีการเลือกตั้งโดยอ้างเหตุนั้นเหตุนี้ก็แล้วแต่มันก็เป็นเรื่องปกติเขาไม่ทำก็ไม่ได้เพราะเขาอยากจะได้เข้าสู่การเลือกตั้งแต่ประชาชนก็ยังเบื่ออยู่ ตอนผมบอกว่าประชาชนเบื่อเขาประชาชนจะเบื่อนักการเมืองจะไม่ยอมรับนักการเมือง ตอนนั้นไม่มีใครเชื่อผมเลยซ้ำแต่ตอนนี้เนี่ยนะครับมันชัดขึ้นอะไรมันชัดขึ้นเวลาพิสูจน์เห็นขึ้นนะครับการเลือกตั้งจะมีอีกไหมผมไม่ยากอะยากไม่ใช่ ง่ายๆผมก็พูดมาอย่างเงี้ย3 ปีแล้วก็ยังไม่มี นะครับทำไมยังไม่มี ก็บ้านเมืองมันยังไม่ได้มีการปฏิรูปประเทศเลยนะครับ พอยังไม่ได้มีการปฏิรูปประเทศให้เรียบร้อยนะครับ จะ พอไม่ได้มีการปฏิรูปประเทศให้เรียบร้อยนะครับมันยังไม่ได้มีการดำเนินการให้เรียบร้อย นั่นหมายความว่าไง หมายความว่า มันควรจะมีการดำเนินการให้เสร็จก่อนปฏิรูปให้เสร็จก่อน พอปฏิรูปให้เสร็จเรียบร้อยบ้านเมืองผ่านในสิ่งร้ายๆไปได้เรียบร้อยนะครับ ก็ค่อยเข้าสู่การดำเนินการ นะครับในมาตรการต่างๆนะครับในมาตรการต่างๆซึ่งมันต้องใช้เวลาไหมก็ใช้เวลามันต้องใช้เวลา คือหลักการนี่ดูว่า ประเทศจะเข้าพร้อมเข้าสู่การเลือกตั้งเมื่อไหร่ ท่านผู้ชมดูเลยนะฮะดูที่ไหนดูที่การปฏิรูปประเทศ ถ้าประเทศยังไม่ได้มีการปฏิรูปประเทศ ยากจะเกิดการเลือกตั้งใครทำก็เท่ากับทำลายชาติ นะครับเพราะประชาชนออกมาเรียกร้องการปฏิรูปประเทศ พอประเทศนี้มีการปฏิรูปแล้ว ยัง คงดำเนินเดินไปแบบนี้ต่อไปแล้วไปเข้าสู่การเลือกตั้งมันความวุ่นวายก็กลับคืนมาอีก นะครับเป็นเรื่องธรรมชาติเพราะมันวนอย่างนี้มา10กว่าปีแล้วตั้ง84ปีละวนอย่างเงี้ย84ปีละ ท่านหมายความว่าคนรุ่นนี้เนี่ยก็ต้องรับทราบข้อเท็จจริงว่ามันเกิดขึ้นไม่ได้นะครับส่วนใครเรียกร้องประชาธิปไตยจะเรียกร้องการเลือกตั้งก็ให้ดูสหรัฐอเมริกาเป็นตัวอย่างที่กำลังเกิดความวุ่นวายไม่ยอมรับการเลือกตั้งเนี่ยนะฮะให้ดูเป็นตัวอย่างนะการจลาจลการชุมนุมประท้วงนะฮะการฆ่ากันเองคนในสหรัฐอเมริกาก็ดูตัวอย่าง democracy หรือประชาธิปไตยนะครับที่กำลังประสบปัญหาเนี่ย นะแล้วก็ขยายไป ขยายปัญหาไปทั่วโลกเนี่ยท่านผู้ชมก็ดูตัวเนี้ยเป็นตัวอย่างพอดูเสร็จแล้วก็จะรู้เลยว่าอ๋อ ไอ้เรื่องของการปฏิรูปประเทศมันต้องเกิดก่อนนะถ้าไม่เกิดรัฐบาลชุดนี้จะเกิดรัฐบาลชุดไหนมันก็มีรัฐบาลอื่นเข้ามาทำจนได้นะมันเป็นเรื่องพื้นฐานนะเพราะว่าถ้าไม่ปฏิรูปประเทศและเอาประเทศสู่การเลือกตั้งนะฮะยังไม่จัดการอะไรให้เรียบร้อยเนี่ย ยังมาร่างรัฐธรรมนูญก็ถูกคัดค้านถูกต่อต้านจะมาร่างพรบเลือกตั้งก็ถูกคัดค้านถูกต่อต้านแล้ววนแบบนี้เรื่อยๆเนี่ย มันหนีไม่พ้นหรอกครับ หนีไม่พ้นที่จะ เกิดปัญหาตามมานะครับ นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วประชาชนรู้สึกอย่างนี้ถูกไหม เรื่องของการทำโพลสนับสนุนให้มีการรัฐประหารมากกว่า เข้าสู่การเลือกตั้ง เป็นเรื่องปกติเพราะว่าประชาชนเผชิญกับเหตุการณ์เผาเมืองเผากรุงเทพก่อวินาศกรรมก่อการร้าย แบ่งแยกประเทศนะฮะหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์ประชาชนก็เจออย่างนี้มาตลอดเพราะฉะนั้นมันเบื่อถูกไหมมันก็ถูกไม่เบื่อก็แปลก นะครับส่วนที่จะมีคนต่อต้านออกมาต่อต้านไม่ยอมรับอย่างนี้ถูกไหมมันก็ต้องมีเพราะไอ้ส่วนที่เหลือมันก็มีส่วนที่ไม่ยอมรับก็ต่อต้านก็เป็นเรื่องปกติแต่ทีนี้ คนรับสื่อต่างหากนะครับเข้าใจสิ่งเหล่านี้มากน้อยขนาดไหนถ้าเราเข้าใจสิ่งนี้เราก็จะมีการรับสื่ออย่างมีระบบอย่าไปหูเบา เจออะไรปุ๊บอย่าไปเชื่อทันทีนะถ้าไม่เชื่อทันทีเนี่ยมันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าลึกซึ้งไปกว่านั้นมันเกิดอะไรเกี่ยวข้องกับอะไรเรื่องราวมันเป็นมายังไง จะเห็นเรื่องราวเหล่านั้นพอเห็นเรื่องราวเหล่านั้นรู้เรื่องราวเหล่านั้นก็ใช้ วิจารณญาณดูให้ดี การรับสื่อปัจจุบันเนี่ยมันไม่เหมือนปกติ นะยุคใหม่ New Social เนี่ย นะการรับ ข่าวสารข้อมูลเนี่ยมันเป็นการใช้สื่อใหม่เข้ามานะฮะแล้วก็ในเรื่องของการต่อต้านทางสังคมหรือ Social Sanction เนี่ยมันก็เกิดขึ้นเวลาไม่ยอมรับก็เกิดการเกิดขึ้นมานะตอนนี้ประชาชนผมเชื่อว่าหูตาสว่างแล้วล่ะสว่างไม่ใช่สว่างธรรมดาสว่างโล่เลย นะครับสว่างกับความจริงที่ตกเป็นเครื่องมือของนักโกงเมืองพรรคการเมืองสีเดิมพวกเดิมกลุ่มเดิมพรรคเดิมเนี่ยนะฮะ ที่พยายาม เอาชนะทางการเมืองไม่ได้ก็เอาชนะด้วยกำลัง เอาชนะทางการเมืองไม่ได้เอาชนะด้วยกำลังเอาชนะด้วยกุศโลบายทางการเมืองไม่ได้ก็เอากำลังเข้ามาต่อสู้มาประหัตประหารทำร้ายก่อวินาศกรรมแบ่งแยกประเทศก็เป็นหลักสากลนะไอ้สิ่งที่เกิดเนี่ยนะฮะไม่ใช่เป็นหลัก พิสดารอะไรคนไทยอาจจะไม่รู้จักอาจจะไม่รู้สึกหรือมารู้ทีหลังประเทศไทยก็เคยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมาก่อนนะฮะก็เลยทำให้ประชาชนเขาเบื่อเบื่อยังเป็นที่มาของไม่อยากพอละ <laughs> ตอนปี53ผมก็เขียนบทความก่อนปี53เขียนบทความหลายครั้ง นะฮะก็ทั้งพูดวิทยุด้วย คนก็ว่าผมเพ้อเจ้อวันนี้เห็นไหมฮะคนเบื่อนะการเมืองยังไงก็ยังเบื่อ จนกว่าจะปฏิรูปเสร็จนะฮะจนกว่าจะปฏิรูปเสร็จประเทศชาติถึงจะเข้าสู่การเลือกตั้งได้ เอาละฮะขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีวันนี้ผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีสวัสดีครับ
จะกี่พันปีก็มีเรื่องราวเล่าขาน นั่นคือตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ต่างยุคสมัยสู้รบปรบมือไม่สิ้น ปกป้องแผ่นดินไว้ให้ลูกหลาน ทุกพระองค์ต้องทรงงานหนัก ต้องเป็นหลักให้ไทยทั้งมวลต้องรบราคาฟันเพื่อชาติพ้นภัย ต้องทำลายศัตรู ออกเดินทางท่องไป แม้อันตรายร้อยพัน ต้องฝ่าฟันเพื่อคนข้างหลัง ยังอยู่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชาช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ใน แดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัยมีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ให้เมืองไทยเป็นแดนศิวิไลตลอดกาล